ในเดือนตุลาคมดาวบาปเคราะห์ต่างๆก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม บาปเคราะห์ก็คือส่วนที่มีผลกระทบกับดวงชะตาแล้วทำให้ตัวเราทุกข์ใจ ตัวเราวุ่นวาย ตัวเราปวดหัว ตัวเราหยุดนิ่ง อะไรประมาณนี้ในภาพรวมยังคงมีเข้ามาในชะตาชีวิตหลายๆบุคคลอยู่ แต่หลวงพ่อจรัญเคยกล่าวเอาไว้ว่าความพร้อมไม่มีในโลก แต่ถ้าใจพร้อมอุปสรรคก็แค่ทางผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคำกล่าวนี้พระพฤหัสเองก็กำลังจะเดินเข้ารูป คือเดินเป็นปกติเดินหน้าเป็นปกติแล้ว พระฤหัสก็คือดาวที่โคจรเข้ามาถึงเรือนชะตาของใครแล้วก็มาช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมหลายๆอย่างถึงแม้จะมีบาปเคราะห์เข้ามา แต่พระพฤหัสเองก็เข้ามาช่วยเหลือเต็มกำลัง ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปของทุกๆลัคนาราศีอีกครั้งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เตรียมเอาไว้ให้ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ลัคนาราศีพิจิกก็ต้องมองว่าดาวชะตาของตัวเราจากที่เคยมีปัญหาเยอะๆ เดี๋ยวก็จะถอยหลังกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าปัญหาต่างๆที่ยังมีนะครับ ยังคงมีติดตามมาอยู่ มันยังไม่ได้คลี่คลายอะไรออกไปมากนัก เรายังต้องอ่าเครียดอยู่นะครับ ยังคงต้องตั้งสติตั้งหลักรับมือภาวะต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าคนทำธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่าลูกจ้างนะ ลูกจ้างของตัวเราเนี่ยนะสร้างปัญหากลับมาเรื่อยๆเลย พอรับเข้ามาใหม่นึกว่าจะดีในเดือนนี้กลับกลายเป็นว่า เออ ยังคงจะต้องเหนื่อยอยู่ ยังคงจะต้องอ่ามีเรื่องราวต่างๆ ถ้าได้คนดีๆเข้ามา ก็ต้องฝึกเขาหน่อยช่วงต้นๆ เดี๋ยวพอช่วงพอดาวคลายๆตัวออกไปเนี่ย เขาก็จะสามารถกลับมาเป็นคนที่มีคุณภาพมีศักยภาพ อ่า มากๆให้กับดวงชะตาของตัวเราได้ อีกเรื่องนึงก็คือว่าตัวเรานะ บางคนเองมีอาการป่วยสุขภาพไม่ดีในช่วงที่ผ่านมา พอมาในเดือนตุลาคมก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะ แต่ปัญหาเรื้อรังมันยังคงอยู่ไง เราก็ต้องอ่าดูแลตัวเองกันไปนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นในช่วงสภาพเดือนตุลาคม เดี๋ยวพอไปปลายปีก็จะเบาขึ้นดีขึ้นนะ ไอ้ตรงนี้เป็นไปในระยะยาวๆอยู่ เพราะว่ากำลังของ ดาวต่างๆที่โคจรเข้ามาอย่างเช่นพระราหูเองนะยังโคจรเข้ามาเพิ่งจะเคลื่อนเข้ามาเล็งลัคนาดวงชะตาของตัวเราถ้าใครมีดาวตั้งรับดีๆเนี่ย ยิ่งเป็นพิจิกด้วยก็จะทายไปในทางบวกเยอะๆเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพระราหูเข้ามาก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเขาก่อนนะเป็นดาวบาปเคราะห์เข้ามา อยู่ในภพปัตตนิของดวงชะตาของตัวเรา ก็หมายความว่าอาจจะ รู้สึกว่ามีคนเข้ามาพอมีคนเข้ามาแล้วก็ ต้องดูกันในระยะยาวๆ ว่าเขามาดีมาร้ายอย่างไรนะครับเพราะพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์บางทีมายืนอยู่ในเรือนใดมักจะให้ผลไปเป็นไปในแง่ลบถึงแม้จะเป็นลัคนาพิจิกเองพิจิกเนี่ยเป็นลัคนาที่แข็งแกร่งนะเวลามีดาวอะไรเข้ามาเนี่ยจะสามารถตั้งรับแล้วก็สู้ได้ บางคนบอกว่า พระราหูย้ายเข้ามาในเรือนเนี่ยได้เป็นกีตะเกณฑ์ ก็เป็นองค์เกณฑ์จริงแหละไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า พระราหูเองก็ต้องเป็นพระราหูอยู่วันยังค่ำนะเข้ามาที่ใดก็สร้างความวุ่นวายสร้างความปั่นป่วนปวดหัวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพทางการเงินโดยรวมพิจิกเองก็โดน นะพอพระราหูเข้ามาเนี่ยเวลาใครมีหุ้นส่วนที่จะร่วมลงทุนทำอะไรกันเนี่ยต้องนะดูดีๆหน่อยเพราะว่าพระราหู ยิ่งมาอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ พระศุกร์นี่คืออะไรทั้งความรักทั้งการเงินเลย นะเราก็ต้อง ระมัดระวังอย่างเช่นเนี่ยอังคารของดาวเจ้าเรือนตัวเราไปอยู่ในอริในช่วงต้นต้นเดือนก็มีความหมายว่า ตัวเราก็ต้องเข้าไปจู้จี้กับลูกน้องหน่อยพอราหูเข้ามาดูซิว่าเออเราไว้ใจเขาได้ไหมให้ดูแลการเงินเราได้ไหมเป็นไปในลักษณะแบบนี้ถ้ามีหุ้นส่วน ที่มาร่วมลงทุนกันอ่ะก็ต้องดูแล้วว่าในเรื่องของ เงินเนี่ยถ้าเราให้เขาดูแลคนเดียวเพียวๆเนี่ยมันจะได้เหรอนะเราก็ต้องกลับมาตั้งสติเออเราก็ต้องเข้าไปดูแลด้วยไม่ใช่ให้หุ้นส่วนเราดูแลการเงินไปซะอย่างเดียวเพราะบางทีกำไรมาหนึ่งร้อย นะมาถึงเราแทนที่จะได้เป็นห้าสิบ ห้าสิบอาจจะเป็นไม่ถึงนะอาจจะไม่ถึงส่วนส่วนนั้นเราก็ต้องเข้าไปดูแลในธุรกิจกิจการการงานการบริหารการจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆแหละนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อันนี้ก็คือส่วนส่วนหนึ่งแล้วถ้า คนที่ทำงานประจำล่ะ คนที่ทำงานประจำก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของพอพระราหูย้ายเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องไปดูแลการเงินที่เราทำร่วมกับหุ้นส่วน นะมีหุ้นกี่หุ้นแล้วก็ดูกันให้ดีๆหน่อย การเงินหลักๆของลัคนาพิจิกเองดูจากดาวพฤหัส พระพฤหัสเนี่ยเป็นเป็นเกษตรอยู่แถมเดือนตุลาคมเดือนเริ่มดีแล้วเพราะเดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวย้ายเรือนไงนะครับประมาณวันที่สิบสี่พฤศจิกายน พระฤหัสจะเตรียมตัวย้ายเรือนก็เริ่มกลับเข้ามาเดินดีในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมด้วยพอช่วงจังหวะเดือนตุลาคมดีก็แปลว่าการเงินเราก็มีเข้ามาดี พอมีเข้ามาดีปุ๊บเสาเสาก็ยังยืนอยู่ร่วมกับการเงินอยู่นะอยู่ในภพการเงินของดวงชะตาลัคนาพิจิกก็แสดงว่าอาจจะต้องมีรายจ่ายอยู่จ่ายในเรื่องของการทำงานนั่นแหละคงไม่ได้หมายถึงเอาไปลงทุนเพิ่มอะไรประมาณนั้น นะแต่เสาเองก็มาจากภพสาชะพันธุ พันธุก็คือสิ่งที่ เป็นรายจ่ายจำเป็นอ่ะนะมันมันเลี่ยงไม่ได้ สาชะก็แปลว่าอ่าเหมือน ก็ถ้าแปลกันตรงๆสาชะก็คือเพื่อนนะ ถ้าแปลเอาง่ายๆก่อนเนี่ยเพื่อนก็ถ้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องการเงินเดี๋ยวก็จะมีปัญหาได้แต่ถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยกันไป สาชะก็หมายถึงว่าสภาพแวดล้อมในเรื่องของการทำงานด้วย นะหมายความว่าถ้ามีการลงทุนเพิ่มขึ้นอะไรประมาณแบบนั้น เราก็ จ่ายได้เพราะว่าไม่ได้จะ กำลังเขาเรียกกำลังดาวการเงินเนี่ยกำกำลังดีๆกำลังที่มันดีเนี่ยเป็นทางบวกที่เป็นรายได้เข้ามามันมากกว่ารายจ่ายไงแต่ก็ พอเป็นดาวพระเสาร์พระเสาร์ยังไงก็สร้างปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแสดงว่ายังคงมีรายจ่ายอยู่แต่ก็มีตัวช่วยดีๆเข้ามา ไม่ใช่ว่าจะเสียไปซะทีเดียว บางครั้งเนี่ยทำงาน ในองค์กรในบริษัท มีพระเกศเข้ามาในลักษณะโยกหน้าของดวงชะตาของลัคนาพิจิกเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวช่วย เขาสังคมเขาไม่ปล่อยให้เราโดดเดี่ยวนะคนในองค์กรเนี่ยเวลาทำงานร่วมกันเขาก็ ร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นการการร่วมแรงร่วมใจมีตัวช่วย มันก็เลยทำให้ว่ามันผ่อนคลายดวงนะถึงบอกว่าพิจิกเนี่ยเวลามีดาวแรงๆเข้ามาเราก็ไม่ค่อยกลัวกับอะไรกับเขานักหรอกนะเป็นลัคนาเป็นราศีที่แข็งแกร่งนะครับเหมือนแบบดวงถูกสร้างมาเพื่อความแข็งแกร่งแล้วก็มีตัวช่วยมากมายเข้ามาในชะตาชีวิตที่ดีๆด้วยนั่นเอง มาดูในเรื่องของ ดาวพระพุธบ้างพระพุธในเดือนนี้ต้นๆเดือนยืนอยู่ใน ตำแหน่งวินาศนะของดวงชะตา เดี๋ยวพอประมาณสักวันที่สิบตุลาคมจะเดินถอยหลังกลับไปอยู่ในภพลาภะอีกครั้ง พออยู่ในภพลาภะเป็นเกษตรด้วยตำแหน่งเขาอะกำลังเขาอะได้เป็นมหาอุดด้วยแสดงว่าดีเลยความสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้วต้นเดือนลัคนาพิจิก ใครที่คิดที่จะ เจรจาการค้าแดนไกลก็ทำได้ไงเพราะราหูต่างประเทศใช่ไหมต่างชาติต่างศาสนาก็ยังเป็นช่วงต่างเป็นช่วงจังหวะดีๆช่วงต้นเดือน ที่ไปเจรจาติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ แล้วได้รับผลดีกลับมาในช่วงกลางเดือนนะต้นเดือนก็ไปคุยติดต่อกันเอาไว้พอกลางเดือนก็กลับมาดีใครที่ ทำงานอยู่แล้วอยากจะไปสัมภาษณ์งานสมัครงานใหม่ก็ โอเคก็มีโอกาสดีอยู่นะต้นเดือนเลยเดี๋ยวพอ กลางๆเดือนไปก็เขาก็เรียกติดต่อกลับเข้ามาแล้วก็ไปคุยว่าโอเคไหมดีไหมเหมาะกับเราไหมนะเป็นไปในลักษณะแบบนี้แหละแล้วดาวพระศุกร์เองศุกร์เองก็มาจาก ปัตตานิศุกร์เองก็ มาจากวินาศนะวินาศนะก็เข้ามาอยู่ในเรือนของการงานของดวงชะตาเรานะก็บ่งบอกเลยว่า ลัคนาพิจิกใครที่ทำงานเดิมอยู่แล้วแล้วไปไปสมัครงานที่ใหม่ก็มีโอกาสที่ เขาเรียกไปสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะแต่ จะ ดีกว่าเก่าไหมเราก็ต้องพิจารณาให้ดีๆด้วยนะครับแต่มองมองโดยภาพรวมแล้วการงานก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่ายังไงก็มีตัวช่วยเหลือเข้ามาอยู่ดีนะครับลัคนาพิจิก ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีๆของตัวเราเองเพราะฉะนั้นพระราหูโคจรเข้ามาเรื่องดีๆก็อย่างที่กล่าวไปนะใครติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างศาสนา ใครติดต่อแดนไกลอะไรแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็อาจจะมีความปั่นป่วนความวุ่นวายเข้ามาเนื่องจาก การร่วมหุ้นการลงทุนกับหุ้นส่วนของเราอันนี้ดูให้ดีๆหน่อย ความรักก็เลยมาพร้อมกันเลยพบเดียวกันนะดาวปัตตนิเนี่ย ความรัก คนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วยังไงเนี่ยพอพระราหูเข้ามาก็มีโอกาสปั่นป่วนบ้างเช่นว่า มี แฟนเราเนี่ยดูดีใช่ไหมจะหล่อจะสวยก็แล้วแต่นะ พอพระราหูเข้ามาเขายิ่งเปล่งปลั่งมากขึ้นมีโอกาสที่มีคนมา อชอบคออะไรเงี้ยนะแอบชอบแฟนเราอะไรแบบนี้นะแต่ก็ไม่ต้องหึงไปหรอกถ้าตัวเราดีเนี่ย ยังไงมันก็ดีนะครับถ้าคนที่ อยู่กับเราแล้วเขาไม่ดีก็ปล่อยเขาไปประมาณนั้นนะครับเพราะพระราหูนี่ยืนอยู่ในจังหวะยาวๆด้วยแต่ช่วงแรกๆเนี่ยนะภายในปีหก หกสามเนี่ยก็ ระวังนิดหนึ่งแล้วกัน นะก็ อยู่ที่คุณธรรมของแต่ละบุคคลแล้วแหละแต่พอพระราหูเข้ามายังไงในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ปัญหาเกิดขึ้นว่าว่าอาจจะมีคน อื่นๆนะที่เข้ามาพัวพันกับคู่ครองคนรักของเราอันนี้ก็ เป็นช่วงจังหวะวัดใจแล้วกันนะครับในระยะเวลายาวๆของดวงชะตาแต่ถ้าคนโสดล่ะคนโสดก็มีคนเข้ามาอยู่แล้วแหละถ้าพระราหูเข้ามาแบบนี้เป็นคนที่มาทำให้เรานั้นจิตใจหวั่นไหวได้ด้วยนะ เราก็ดูให้ดีๆก่อนแล้วกันเพราะบางทีเขามีเสน่ห์มากนะเขาอาจจะใช้เสน่ห์ ไปในทางที่ผิดได้นี่ก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์บางคนโสดมานานเนี่ยพอเจอคนเข้ามาปุ๊บอือหือคนนี้ต้องเป็น รถไฟขบวนสุดท้ายอะไรของเราแบบนี้นะอันนี้ก็ไม่ใช่นะต้องตั้งสติดีๆแล้วก็หมั่นสวดมนต์ทำบุญทำกุศลเรื่อยๆแล้วกันลัคนาพิจิกสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาแข็งแกร่งแล้วรุ่งเรืองได้อีกครั้งเพราะเดี๋ยวดาวบาปเคราะห์เนี่ยดวงอื่นๆน่ะมันก็จะทยอยออกไปในนะครับในดวงชะตาและ มันก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงในบางส่วน ก็จะทยอยตัวดีขึ้นแล้วกันแต่ก็ถือว่าในภาพรวม ถ้าพูดถึงเดือนตุลาคมอย่างเดียวเนี่ยก็ยัง ผ่านได้นะยังคงสู้ได้ผ่านได้แต่ถ้า ช่วง ปีหน้าอะไรแบบนี้นะอันนี้ต้องเหนื่อยนิดนึงแล้วกัน ขออนุญาตยกคำสอนของหลวงปู่ชา ใจดีทุกอย่างดีหมด ใจเสียทุกอย่างเสียหมด ใจร้ายทุกอย่างร้ายหมดฉะนั้นควรฝึกใจให้ดีจิตใจที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขความเจริญมาให้ขอบารมีพระรัตนตรัยเทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีช่องทางแห่งความร่ำรวยประสบแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปด้วยเทอญ